สิ่งที่เขาอยากทำให้คุณที่สุดในเวลานี้คืออะไรขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Justice พลังงานของคนราศีตุล แปดถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลม เวลาดีดีใจหายนะคะ ใจดีมากๆ อ่อนโยนมากๆ อย่าให้โกรธ อย่าให้โมโหนะคะ ดุมากๆ เด็ดขาดมากๆ คำไหนคำนั้น พูดแล้วไม่คืนคำ พูดแล้วไม่หันหลังเลยนั่นเองนะคะ โมโหตัดฉับ ตัดความสัมพันธ์ เดินหนีเลยนะคะ แต่ถ้าอารมณ์ดี เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนพูดเพราะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีมากๆ ดีมาดีกลับก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีความยุติธรรม ชัดเจน อ่านง่าย จริงใจ จริงจังนะคะ โกรธก็มองออกเลยว่าโกรธ ไม่พอใจก็มองออกเลย รักก็คือชัดเจนมากๆ ถึงความรัก ถึงความรู้สึกนะคะ เป็นคนที่อ่านนิสัยใจคอไม่ยาก เข้าใจได้ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ แฟร์ๆ ยุติธรรมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่เขาอยากทำอะไรให้คุณที่สุดในตอนนี้นะคะ เขาคือใครนะคะ ใครที่เขาอยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณขอไพ่บอกทีนะคะ คนที่อยากทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเขาคือใคร สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเจ็ดไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดิน เขาคนนี้ก็เป็นคนที่ยุติธรรมนะคะ ชัดๆ เคลียร์ๆ แฟร์ๆ นะคะ แต่ว่าบางครั้งก็อาจจะใจเย็นนะคะ ในบางเรื่องราวรู้สึกว่าจะคิดมากคิดเยอะ รอคอยเฝ้ารอ ไม่ค่อยตัดสินใจอะไรแบบปุบปับฉับพลันนะคะ บางเรื่องราวก็มีความชัดเจนตัดสินใจได้ในทันที แต่บางเรื่องราวก็เหมือนคิดมากคิดเยอะ รอคอยความพร้อม รอคอยสถานการณ์ก็ได้ บุคลิกของคุณกับเขามีความคล้ายกัน ดุเหมือนกัน ชัดเจนเหมือนกัน แต่ว่าคุณจะมีอารมณ์ที่สวิงมากกว่า ถึงเวลาที่จะใจร้อน คุณใจร้อนมากกว่า ถึงเวลาที่คุณจะร่าเริง คุณจะสดใส คุณจะอ่อนโยน คุณจะอ่อนโยนมากกว่า เขาจะดูมีความนิ่งนะคะ นิ่งแต่ชัดเจน นิ่งในความเป็นตัวของตัวเอง แต่บางครั้งอาจจะคิดมากคิดเยอะ พลังงานของคุณมี The Tower กับแปดถ้วยนะคะ ความเจ็บปวดความเสียใจเกิดขึ้นกระทันหัน การโมโห การเลิกลา การหันหลังให้ นิ่งเงียบ เหินห่าง ลดสถานะ เขามีการรอคอย มีการเฝ้าคอยนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะผิดพลาดไป เจ็บปวดเสียใจผิดหวัง เสียดายนะคะ มีน้ำตานั่นเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ แล้วก็รอคอยบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นกัน มีความคาดหวังในการรอคอยด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาอยากทำอะไรเพื่อคุณนะคะ เขาคนนี้อยากทำอะไรเพื่อคุณ ขอไพ่เปิดใจเขาที หากเขาทำอะไรให้กับคุณได้ ตอนนี้เขาอยากทำอะไรเพื่อคุณ ขอไพ่บอกทีนะคะ หนึ่งเหรียญสิ่งดีๆนะคะ การเริ่มต้น การทักทายนะคะ สิ่งใหม่ๆ แก้ไขนะคะ การเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุง ปรับใจ แก้ไข เริ่มต้นใหม่ พยายามอดทนนะคะ ไม่ปล่อยมือจากกัน ไปด้วยกัน แม้ว่าจะในวันที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มีความอดทนต่อกัน มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น ไม่หันหลัง ไม่ทำร้ายความรู้สึก อาจจะเป็นคำพูดหรือการกระทำก็คือจะไม่ทำร้าย จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น อดทนพยายามต่อกันมากขึ้นนะคะ แก้ไขลงมือนะคะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นการ take action การไม่อยู่ที่เดิม แล้วก็เกี่ยวกับการแก้ไขเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่นะคะ เกี่ยวกับสิ่งดีๆนะคะ ความรักความสุขคนรัก เสียงหัวเราะรอยยิ้ม เป็นพลังงานของความสุขความสมหวัง ความรัก การมีกันและกันเจ้าของหัวใจนะคะ สิ่งที่เขาอยากทำให้ก็คือการเป็นคนรักที่ดี การให้ความรักความใส่ใจกับคนรักนั่นเองนะคะ หากมีปัญหามีประเด็นนิ่งเงียบเลิกลา เหินห่างลดสถานะนะคะ ทะเลาะกันแบบรุนแรง คุณก็มีอีโก้มีทิฐิมีความคิดเป็นของตัวเอง เขาก็มีอีโก้มีทิฐิมีความคิดมีไลฟ์สไตล์เป็นของเขาเอง ต่างคนต่างแรงต่างคนต่างไม่ยอมกันก่อนหน้านี้ หากว่าคุณมีปัญหามีประเด็นกับเขา โดยเฉพาะกับคนรัก คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่สำคัญ คนที่อยู่ในใจ คนที่คุณสนิทด้วยมากที่สุด เขานั่นเองนะคะ คือคนที่อยากง้อคุณมากๆ อยากแก้ไข อยากปรับปรุง อยากทักทาย อยากเริ่มต้นใหม่ ทำอะไรก็ได้ที่ทำให้ความสนิทสนม ความรักความผูกพันของคุณกับเขา กลับมาเป็นเหมือนเดิม มาไว้ใจกันเหมือนเดิม เป็นคนรัก เป็นความรัก เป็นกัลยาณมิตรก็ได้นะคะ พลังงานของความไว้ใจเชื่อใจ คนรัก คนเดียวสำคัญมากๆ ความสุขรอยยิ้ม มีความสำคัญต่อเขามากๆนั่นเองนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามที่เขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เขาอยากทำสิ่งนั้นมากที่สุดนั่นเอง แก้ไขปรับปรุงปรับใจเริ่มต้นใหม่ แม้กระทั่งการขอโทษคุณด้วยนะคะ ต่างคนต่างแรง ต่างคนต่างแข็ง ต่างคนต่างมีอีโก้ทิฐิ แต่เขาคนนี้ในตอนนี้พร้อมแล้วก็ยอมที่จะขอโทษให้กับคุณเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเป็นเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ